นิยายระบบร้านไวน์อมตะตอนที่ 1ร้านอ่อนน้อมถ่อมตนในโลกของนัวหลายเผ่าพันธุ์ต่อสู้เพื่ออำนาจสูงสุดแต่หลังจากต่อสู้มานับพันปีมีเพียงเผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้นที่สามารถปราบทุกคนเผ่าปีศาจได้เผ่าพันธุ์ปีศาจเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องธรรมชาติที่โหดร้ายและการกระทำที่ชั่วร้ายพวกเขาดูถูกเผ่าพันธุ์อื่นๆทั้งหมดโดยมองว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น้อยกว่าที่จะทำตามคำสั่งของพวกเขาแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่มีใครกล้าต่อต้านกฎของพวกเขา พวกปีศาจคิดว่าการครองราชย์ของพวกมันจะดำเนินต่อไปอีกหลายปีแต่พวกเขาไม่เคยตระหนักว่าเพราะการกระทำที่เลวร้ายของพวกเขามากกว่าครึ่งหนึ่งของเผ่าพันธุ์อื่นๆร่วมมือกันสร้างพันธมิตรเพื่อขัดขวางความเป็นผู้นำของพวกเขาก่อนที่มันจะแตกหน่อสงครามเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากการกบฏของเผ่าพันธุ์พันธมิตร การต่อสู้ในช่วงเวลานั้นยิ่งนองเลือดมากขึ้นและทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของหลายเผ่าพันธุ์ปีศาจใช้ร่างกายที่แข็งแรงและกองกำลังข้าราชบริพารจำนวนมากเพื่อเอาชนะพันธมิตรทั้งสองฝ่ายสูญเสียนักรบผู้กล้าหาญไปนับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่มีใครหยุดการต่อสู้หลังจากสงครามนานหลายสิบปีทั้งสองฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ได้ให้คำมั่นสัญญาพวกเขาจะแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน และทั้งสองจะอาศัยอยู่ในโลกที่แยกจากกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาไม่ได้แบ่งโลกออกเป็นสองส่วน แต่พวกเขาจะอาศัยอยู่ในสองทวีปที่แยกจากกัน คือทวีปมังกรที่ลึกซึ้งและทวีปอสูรสีเลือด พันธมิตรจะอาศัยอยู่ในทวีปเดิมในขณะที่ปีศาจจะอาศัยอยู่ในหลัง มีสามทวีปในโลกของนัวแต่ทวีปที่สามเต็มไปด้วยสัตว์ป่าดุร้ายนับไม่ถ้วนและมีข่าวลือถึงสัตว์ร้ายระดับ10ที่อาศัยอยู่ภายในทวีปดังนั้นแม้แต่ปีศาจก็ยังระมัดระวังเกี่ยวกับทวีปดังกล่าวซึ่งทุกคนตั้งชื่อว่าทวีปอสูรศักดิ์สิทธิ์กว่า 50,000 ปีหลังจากสงครามระหว่างพันธมิตรและเผ่าปีศาจพันธมิตรมีชีวิตที่กลมกลืนกันภายในทวีปมังกรลมปราณมีการปะทะกันในหมู่พวกเขาแต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่ต้องเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วน ทวีปมังกรลึกเมืองเบลทรานเมืองหลวงของอาณาจักรซิลเวอร์วิงจักรวรรดิก่อตั้งขึ้นโดยหนึ่งในวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของพันธมิตรหลังจากการจลาจลเมื่อ 50,000 ปีที่แล้วกริมกาซิลเวอร์รียอจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเอลิกอซิลเวอร์รียอ2ได้สืบทอดยีนที่ดีของบรรพบุรุษของเขาแม้ว่าเขาจะอายุมากแต่เขาก็อยู่ที่ระดับพระเจ้าอันดับที่ 8 แล้วความแข็งแกร่งของเขาคือพลังยับยั้งที่ทำให้สายตาของอาณาจักรใกล้เคียงหวาดกลัว นอกจากจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งแล้ว จักรวรรดิยังเป็นที่รู้จักจากกองทัพปีกสีเงินที่ชั่วร้ายอีกด้วย และเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนั้น อย่างน้อยต้องมีระดับครูเซเดอร์อันดับ3หมายความว่าทุกคนในกองทัพนั้นล้วนแต่เป็นคนเข้มแข็ง ในถนนสายหนึ่งที่พลุกพล่านที่สุดของเมืองเบลทรานสามารถมองเห็นคนเดินถนนจำนวนมากเดินไปมาสามารถได้ยินเสียงฝูงชนพูดคุยกันภายในถนนที่พลุกพล่าน ร้านอาหารและโรงแรมขนาดเล็กหลายแห่งสามารถพบเห็นได้ทุกที่ กลิ่นหอมของอาหารเลิศรสที่ปรุงโดยเชฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในอาณาจักรเป็นเวลานาน ในมุมหนึ่งของถนนที่มีคนเดินน้อยกว่ามาก สามารถมองเห็นร้านเล็กๆได้มีเพียงป้ายเล็กๆที่มีชื่อร้านเขียนว่าไวอมตะ ชื่อที่สะดุดตาของมันนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภายนอกร้านที่ต่ำถ้อยคนเดินถนนที่อยากรู้อยากเห็นในบางครั้งจะเหลือบมองไปที่ร้านและยิ้มเยาะเมื่อเห็นชื่อที่หยิ่งผยอง พวกเขาส่ายหัวและเดินผ่านร้านไปโดยไม่สนใจ ชายหนุ่มรูปงามรูปงามที่มีผมสีเงินยาวผูกเป็นหางม้าได้ก้าวออกมาจากร้าน ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ราวกับว่าเขาไม่ถูกรบกวนจากสายตาที่ดูถูกของทุกคน เขานั่งอย่างเกียจคร้านบนเก้าอี้ไม้ที่วางอยู่นอกร้านของเขา ชื่อของชายหนุ่มคือจิ่วเฉินและเขาเคยเป็นยอดอมตะที่ถูกจักรพรรดิแห่งสวรรค์ให้หมาแก่ทุบตีอย่างไร้ความปราณีในหอปิดผนึกพระเจ้าเพราะภรรยาคนที่สองของเขาชอบเขา เขาได้อพยพเข้ามาในโลกนี้อย่างลึกลับทันทีหลังจากที่เขาเสียชีวิต และเสียงกลไกก็พูดในสมองของเขาเพื่อให้ภารกิจแก่เขา เสียงในหัวของเขายังคงบอกให้เขาชงไวน์ทุกวันเพื่อฝึกทักษะการทำไวน์ของเขาแม้ว่าเขาจะถูกขังอยู่ในหอคอยปิดผนึกก๊อดเป็นเวลาหลายปีนับไม่ถ้วน แต่เขาก็มีชีวิตอยู่มาหลายชั่วอายุคนและเขารู้เรื่องไวน์สักสองสามอย่าง ที่คอเขายังได้ลิ้มรสโกฐมังกรสวรรค์ของจักรพรรดิลาวโกอีกด้วย เขาฝึกฝนทักษะการทำไวน์ของเขาหลังจากที่ระบบในหัวของเขาวนเวียนไปมาอย่างไม่รู้จบ และเขาได้เรียนรู้ว่าเขามีความสามารถจริงๆกับมันในเวลาไม่น้อยกว่า1วันเขาสามารถทำไวน์ที่สามารถเก็บสาระสำคัญที่แท้จริงได้ 60% จากส่วนผสมที่เขาใช้แม้ว่าจะเป็นเพียงมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณของแก่นแท้จริงที่บรรจุอยู่ภายในส่วนผสม แต่ก็ยังเป็นความก้าวหน้าที่น่าอัศจรรย์สำหรับผู้ที่ฝึกฝนเพียงวันเดียวแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ส่วนใหญ่ยังต้องฝึกฝนทักษะมาเป็นเวลาหลายทศวรรษกว่าจะบรรลุผลสำเร็จจอใน1วันเขาอยู่ในเมืองเบลทรานมานานกว่า1เดือนแล้ว แต่ไม่มีลูกค้ารายใดเข้ามาในร้านของเขาเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะตรวจสอบสิ่งที่ขายอยู่ข้างใน แต่เขาไม่สนใจเลยสักนิดแมวขาวอ้วนตัวหนึ่งร้องเหมียวที่ชายหนุ่มด้วยท่าทางน่ารัก ก่อนที่มันจะกระโดดเข้ามาหาเขาและขดตัวบนตักของเขาอย่างเกียจคร้าน เขาลูบหัวแมวเบาๆขณะที่มองดูมันอย่างไม่แสดงอารมณ์ เจ้าแมวอ้วนหลับตาด้วยความยินดีขณะที่ปล่อยให้ชายหนุ่มได้ลูบหัว มันส่งเสียงร้องอย่างน่ารักใส่เขาราวกับกำลังขออะไรบางอย่างริมฝีปากของจิ่วเฉินกระตุกขึ้นเพื่อสร้างรอยยิ้มจางๆแต่ดวงตาที่แยกจากกันของเขาไม่เคยเปลี่ยนทำไมลูกหลานสัตว์เทพอย่างเจ้ารู้เพียงแต่กินเท่านั้น เขาอุ้มแมวอ้วนเข้าไปในร้านและป้อนนมที่ระบบผลิตทุกวันเพื่อมอบให้กับแมว จิ่วเฉินมองดูแมวที่เขาสูงชื่อไออย่างเฉยเมยขณะที่มันเลียนมที่ระบบให้มาอย่างตะกละตะกลามติง ภารกิจแรก ขายไวน์ตัวแรกของคุณภายใน3วันจะได้รับรางวัลสำหรับการทำภารกิจให้สำเร็จจอ TL โปรดติดตามตอนต่อไป